สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนะครับนะก็นี่เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นน้ำเสียงของซออย่างนี้ก็ต้องรู้แล้วนะฮะว่าคนที่เกิดวันเสาร์หลังจากนี้ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องวุ่นต้องวายกับชีวิตมากกว่าปกติ หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยราบรื่นในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหลังจากนี้นะครับจะมีความเหน็ดความเหนื่อยความท้อแท้ความ กุ้มอกกุ้มใจเข้ามาในดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์มากกว่าปกติ เราไปดูกันในตรงส่วนของเรื่องแรกเลยในเรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยซอต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนเมษายนหรือการต่อยอดมาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมจนถึงกลางเดือนเมษายนนั้นถือว่าดาวนั้นถือว่าเป็นคุณแก่ดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ที่จะคาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองแต่พอค้อยไปในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะครับก็คงอาจจะคาดหวังอะไรได้ยากมีทิศทางของการได้มาไหมยังมีทิศทางของการได้มาแต่ทิศทางของการสิ้นเปลืองก็ยังดูชัดเจนอยู่สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ พอมองไปในเรื่องของการงานนะครับความมโนความวุ่นวายความเหวินเวอร์และอารมณ์นะครับเน้นนิดนึงว่าอารมณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างพังลงนะฮะรวมไปถึงในเรื่องของการงานด้วยฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีความรุ่มร้อนมีความสะเพร่านะครับฉะนั้นในเรื่องของการงานนั้นก็คงต้องพึงระมัดระวังหลายคนนะครับอาจจะตกงานไหมหรือหลายคนอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการงานในเดือนเมษายนไหมบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้และที่สำคัญหลายๆคนต้องเตรียมแพ็คกระเป๋าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ทำงานกันไปเลยฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของการงานมีสติอย่าประมาทและให้รอบคอบมากๆจริงๆพอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็อีกแล้วนะครับซอบอกเลยว่าอารมณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะทำให้คนที่เกิดวันเสาร์นั้นเกิดความขุ่นมัวในเรื่องของการดำเนินในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่ใครที่มีคนรักอยู่ใครที่มีคู่ครองอยู่ใครที่มีอ่า อ่าการสมรสอยู่ก็ควรต้องพึงระมัดระวังนะครับว่าคนที่เกิดวันเสาร์นั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของความรักอย่างรุนแรงได้ เกิดจากอะไรนะฮะเกิดจากอารมณ์คุณส่วนหนึ่งจะเกิดจากความมโนส่วนหนึ่งนะครับซึ่งไอ้ความมโนเนี่ยจะเกิดขึ้นจากคุณก็ดีจะเกิดขึ้นจากคนรักของคุณก็ได้ฉะนั้นนะครับในเรื่องของการครองคู่ของคนที่เกิดวันเสาร์ไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีคู่แล้วซอก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้คุณจะต้องหนักแน่นหลังจากนี้คุณจะต้องมีเหตุและมีผลอย่าใช้ความวู่วามในการดำเนินชีวิตโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะในเดือนเมษายนพอมองไปในเรื่องของโชคลาภนะครับซอก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ซ้อเน้นไปในช่วงของต้นเดือนเมษายนมากกว่านะครับแล้วเอาบัตรเอาเบอร์จากใครนะครับก็คงต้องบอกว่าเอาบัตรเอาเบอร์จากคนที่อายุน้อยกว่าจากลูกจากเต้าจากลูกจากหลานก็ว่ากันไปนะครับแต่ขอให้เล่นกันขำๆนะฮะขอให้โชคดี